สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ เจ้ากับเจ้าเดิมมาแล้วจ้านะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ขอแนะนำตัวเองก่อนละกันนะคะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่รู้จักอาจารย์เนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยววิชา ยิปซีถอดรหัสเจ็ดตัวก็ฐานรายมือโงเฮงโหราศาสตร์ไทยไพ่ออราเคิลต่างๆนี่ต้องมีด้วยเนาะและศาสตร์วิชาที่อาจารย์ต้องพูดเลยก็คือ <coughs> ขอโทษค่ะ วิชาดาวนำโชคค่ะเป็นศาสตร์วิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจมากมายหนักหนานะคะเป็นศาสตร์วิชาที่สร้างความ เปลี่ยนแปลงชีวิตของอาจารย์ต่ายได้อย่างมากเพราะใช้ประสบการณ์ ศึกษาวิชาเนี้ยถึงสิบแปดปีนี่นะคะอ่าประมาณนั้นเลยคือพูดง่ายเริ่มเป็นหมอดูเมื่อไหร่เริ่ม จริงๆก็มีพื้นอยู่ตรงนั้นอยู่พอสมควรอยู่แล้วนะคะแล้วก็เข้ามาศึกษาโดยใช้หลักของโหราศาสตร์ตัวเนี้ยเข้ามาผนวกเข้าไปร่วมด้วยจึงบอกได้เลยว่าแม่นมากๆนะคะบอกได้อย่างนี้เนาะนะคะแล้วก็ บางท่านก็สับสนกับ ปฏิทินหวย <laughs> ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าหนังสือเล่มนี้เอาไว้ใช้ให้สำหรับนักเรียนที่เข้ามาเรียนเท่านั้นนะคะไม่ได้จำหน่ายเนาะนะคะมีมีน้อยมีจำนวนจำกัดนะคะไม่ได้แพร่หลายนะคะแล้วก็ ปฏิทินเล่มเด็ดตาทิพย์เล่มใหม่ปี หกเก้านะคะออกแล้วค่ะวางตลาดแล้วเนาะท่านใดอยากได้ ไว้ครอบครองก็สามารถ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะประมาณนี้เนาะนะก็ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะราคาปกตินะคะเราสามารถเอาไป เทียบเคียงกับความเป็นจริงได้เรามาดูย้อนหลังกันดีกว่ามันก็เป็นเรื่องของ Amazing จริงๆค่ะนะคะก็คือว่าเมื่องวดของวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ อาจารย์ให้หนึ่งสี่ไปออกในส่วนของออมสินนะคะแต่ให้เลขวิ่งเลขสามเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะแถมยังเข้าสามตัวคือสามห้าหก เอ้ยขอโทษค่ะหกสามห้าออกสามห้าหกนะคะอย่างนี้เลยเนาะแล้วก็ ในส่วนของ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งจำหนีผิด มันเปิดลำบาก กลับที่เดิม เนาะก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มันไม่เข้าร่องเข้ารอย อ่ะโอเคเนาะพอมาเข้าของปีของงวดนี้นะคะงวดนี้งวดวันที่สิบหกกันยายนใครมีปฏิทินเล่มนี้สามารถเปิดขึ้นมางัดดูได้เลยนะคะอาจารย์ให้เด่นคือสี่ห้าหกไว้ออกทั้งสี่ห้าหกนะคะเลขที่ออกคือหกสี่หกนะคะอาจารย์ให้หกสี่ออกสี่หกเนาะแล้วก็ในส่วนของออมสินนะคะส่วนของออมสินจันให้เจ็ดสี่ออกสี่เจ็ดนะคะแล้วก็ในส่วนของออมเออธกสเนาะออมสินอาจารย์ให้เจ็ดเอ่อออกเจ็ดเอ่อสองเจ็ดแปดข้างล่างห้าสามให้เจ็ดให้เจ็ดแปดออกเจ็ดแปดให้ห้าสามออกห้าสามแถมแถมสองสามตัวบนค่ะอาจารย์ให้หกหกสี่ หกหกสี่ออกหกสี่หกค่ะอ่าพิจารณา เนาะบอกได้เลยว่า Amazing จริงๆค่ะนะคะใครมีเล่มนี้ก็สามารถงัดขึ้นมาดูได้แล้วถ้าถามว่ายังมีอีกไหมคะอาจารย์หมดแล้วค่ะ นะคะก็ท่านใดอยากได้ก็อาจจะเป็นไฟล์ภาพแทนละกันเนาะนะคะแจ้งให้ทราบเป็นการยืนยันว่าปฏิทินปีหกเก้าเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า ทำพิเศษขึ้นมาอีกจากปีนี้นะคะปีก่อนๆไม่ได้ทำปีปีปีนี้ค่ะปีหกแปดเนี่ยอาจารย์ทำเป็นเลขเน้นให้นะคะและโดยส่วนใหญ่เลขที่เข้าคือเลขเน้นล้วนๆนะคะ และก็ที่สำคัญค่ะปีนี้บอกได้เลยว่าฉมังมากกว่าเดิมนะคะด้วย มีเทคนิคใหม่เข้ามานะคะโดยใช้จุกจุกจุกไม่บอกค่ะนะคะบอกไม่ได้เลยแล้วอาจารย์ก็ทำการพิสูจน์ถอยหลังมาเป็นเวลาประมาณสามปีนะคะเฮ้ยมันเข้าทุกงวดอ่ะไอ้ มันเยี่ยมจริงๆเลยเธอไปคิดเธอไปคิดค้นสูตรนี้มาจากไหน <laughs> มันเหมือนกับมันปริ้งเข้ามาในไอเดียค่ะประมาณนั้นแล้วก็ให้ลองลองดูซิลองถอยใช้หลักโหราศาสตร์นะคะไม่ได้บวกลบคูณหารเนาะเอาหลักถอยกลับไปตึ๊ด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 เฮ้ยมันใช่อ่ะเออสุดยอด <laughs> นะคะบอกได้เลยว่ารอบนี้ จะมีความเป็นไปได้ในการถูกมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แบบนี้เลยเนาะนะคะแล้วเดี๋ยวตอนประมาณสักช่วงเดือนธันวาค่ะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ศาสตร์กันว่าในวิชาเอ่อในหนังสือปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์เนี่ยในปีหกแปดเนี่ยเอ่อเข้าไปกี่งวดนี่นะคะอ่ะโอเคเมาส์มากไปละ อาจารย์จะติดต่ออาจารย์ได้ยังไงคะหมายเลขนี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า แปด เจ็ด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ค่ะนะจ๊ะเนาะแล้วถ้าติดต่ออาจารย์ไม่ได้โทรเบอร์นี้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด สอง หก สอง หก บางที <laughs> ถือหลายเครื่องก็รำคาญ <laughs> ถือเครื่องเดียวก็ถ้าติดไม่เบอร์นี้ก็โทรเบอร์นี้นะคะแต่เน้นไปที่หนึ่งห้าเก้าแล้วกันเนอะหนึ่งห้าเก้า หนึ่งห้าเก้า แปด เจ็ด เมาเยอะล่ะ จานขี้โม้ปะขอแสดงความดีใจก่อนอันดับแรกเลยกับกลุ่ม วี ไอ พี ถูกอะไรคะสี่หกตรงๆนะคะดีใจด้วยเนาะแล้วก็กลุ่มของคนที่เล่นเลขวิ่งบอกได้เลยว่ารอบนี้อาจารย์มีเลขวิ่งเงินล้านนี่ อาจารย์ไม่พลาดแล้วนะคะเรามาดูกัน นี่ค่ะ จริงๆอาจารย์จะเปลี่ยนหัวข้อนะ <laughs> ยังยังไม่ได้เลิกเปลี่ยนใช้เลขใช้ชื่อเลขว่าเลขวิ่งเงินล้านอาจารย์ให้หกเจ็ดหนึ่งฟันที่หกออกหกสี่หกสี่หกนี่เลขสองตัวบนหกสี่หกนี่เนาะนะคะรอบนี้ออกอะไรตามไปดูค่ะนะจ๊ะเลขวิ่งเงินล้าน ไม่รู้ให้มันรู้ไปนะจ๊ะอ่ะต่อไปค่ะพวงเพชรบอกว่าแม้คนอื่นเขาเข้ากันจังขอเข้ามั่งสินี่สี่หก สี่หกอยู่ในเลขเด่นนะคะนี่คือเลขเด่นอาจารย์ก็ว่าจะเขียนอยู่นะอาจารย์ก็ลืมเด่นเด่นเลขวิ่ง นี่ เลขจับคู่ เรียกเรียกว่าวินดีกว่าเพราะว่าเนื้อที่ มันมีน้อยนะคะ เลขวิ่ง เลข วินอ่า เด่นก็ไม่เข้าใจอีกนะคะ <laughs> เลขวิ่งเลขวิ่ง <laughs> เนาะ <laughs> เลขวิ่งอาจารย์ให้สองสี่หกนะคะสี่อะไรสี่หกป้าจันแม่นมากเลยนี่นะคะพวงเพชรโด่งดังใหญ่แล้วมี เอฟ ซี บอกว่าอาจารย์ต่อไปนี้หนูจะจับทั้งพวงเพชรทับนู่นจับนี่โอ้โหงวดนี้นะอาจารย์ให้สุดยอดมากเลยอืมยินดีค่ะนะจ๊ะ ขอให้ทุกคนรวยๆและปลดหนี้สินไวๆนะคะ ต้องบอกก่อนว่าการที่คนเราจะถูกหวยบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่โชคช่วยเอ้ยไม่ใช่ เก่งอย่างเดียวนะคะเก่งเรื่องของการคิดวิเคราะห์อย่างเดียวไม่ได้เก่งต้องบวกเฮงด้วยดังนั้นก่อนที่จะมาเฮงมารวยมาอะไรก็ตามเนี่ยต้องขึ้นอยู่กับคำว่าบุญและวาสนานะคะอาจารย์จะย้ำอยู่เสมอกับ เอฟ ซี เลยว่าศีลทานภาวนาให้มากๆนะคะแล้วจะทำให้คุณรวยค่ะนะจ๊ะต่อไปค่ะเลขที่โอ้โหประทับใจหลากหลาย ทั่วกับทั่วกัน <laughs> นะคะแหมเวอร์เวอร์เวอร์นะคะอาจารย์ก็พูดว่า ห้าอะไร ห้าแปดนี่ห้าอะไร ห้าแปดนี่จริงไหมไม่จริงถอยคลิปไปดูได้นะคะหกอะไร หกสี่สี่หกสามตัวบนหกสี่หกสองตัวล่างอ้าวสองตัวบนสี่หกสองตัวล่างห้าแปดมันอยู่ตรงแถวบนนี้ทั้งนั้นเลยแล้วเอาเลขไปจับ ไม่ยากนะคะถ้าถ้าเราเข้ามาดูและศึกษาเอาอย่างจริงจังจะรู้เลยว่าจะพูดอย่างไหนเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะขอบอกเข้าไปแล้วนะคะสามคลิปนี่ ต่อไปค่ะคลิปที่สี่ ทักษะพารวยค่ะ นะคะสีน้ำเงินคือรัฐบาลสีชมพูคือออมสินสีเขียวคือธกสค่ะธกสให้เก้าสิบนะคะแล้วก็เจ็ดสี่ เจ็ดสี่บนแล้วก็เก้าสิบนะถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเดี๋ยวก่อนดูทีหนึ่งอ่าเก้าสิบบนเจ็ดสี่ล่างนะคะเจ็ดสี่สี่เจ็ดล่างแล้วก็ออมสินค่ะออมสิน ออกเจ็ดแปดค่ะเจ็ดแปดแล้วก็ข้างล่างนะคะห้ สามนี่รัฐบาลค่ะสี่หกป๊อด แม่นแท้แม่นไวๆเลยนะคะแล้วงวดนี้ล่ะออกอะไรตามคลิปไปเลยค่ะ จ้ะ เรามาพิสูจน์ศาสตร์กันเนอะพิสูจน์ว่าเลขอาจารย์แน่ขนาดสี่ป้ายแล้วนะจ๊ะสี่ป้ายต่อไปค่ะ พอเราได้เลขเด่นนะคะสำหรับกลุ่มของสมาชิกแนะนำอย่างนี้ค่ะมีหลายท่านเข้ามาแล้วก็บอกว่าไม่เข้าใจไม่เข้าใจนะคะก็เข้ามาเรียนเนาะ อาจารย์ก็บางทีคนถามเยอะอาจารย์ก็ไม่ไม่มั่นใจกับคำถามที่เขาถามอาจารย์อะ คือสรุปคุณจะเรียนดาวนำโชคหรือคุณจะเรียนเลข สามตัวบนเออคุณเอางี้ตรงๆอาจารย์ว่าอาจารย์งงอะเนาะแต่ถ้าคุณอยากจะได้สูตรสำเร็จอ่าอันไม่ใช่เขาเรียกว่าสูตรสำเร็จเขาเรียกว่าอยากเข้ามาวิเคราะห์ตัวเลขกับอาจารย์ทำเหมือนที่อาจารย์วิเคราะห์หลายๆป้ายออกมาแล้วแม่นเว่อร์เวอร์อย่างเงี้ยทำอย่างไรนะคะก็คือวิชาดาวนำโชคนั่นเองแต่ต้องการหาดาวเด่นหนึ่งตัวประกอบกับสูตรหนึ่งนะคะเข้ามาเรียนค่ะค่าเรียน สองพัน บาทเนาะนะคะอาจารย์งงบางทีอาจารย์เอ๊ะอาจารย์เข้าใจอะไรผิดเปล่าหรือว่าเขาพูดแล้วเราจะเราไม่เข้าใจเขาหรือเขาไม่เข้าใจเรา <laughs> งงเกิดความสับสนนิดหน่อยนะคะประมาณนี้เนาะ สมมุติว่าเราได้ดาวเด่นเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดไปเลขหกนะคะแต่เผอิญว่าสูตรหนึ่งของเราจะเป็นแนวตั้งเนาะสูตรสองจะเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับนี่ต้องย้ำหน่อยนะเพราะว่าบางคนเนี่ยโกรธ เลขไม่เห็นมีเลยก็มันไม่นับมันไม่นับไม่นับนี่จะให้พูดยังไงดีเนาะเนาะไม่นับไม่นับไม่นับนะคะแต่ถ้าเป็นสูตรสองไม่หวั่นแม้หวั่นมามากจะเบิ้ลจะหามจะตรงเอาอยู่คุณไปดูสูตรสองทันทีเลยค่ะวันนี้สูตรหนึ่งเอาไม่อยู่คุณไปดูซิสูตรสองนะคะนะคะในกลุ่มของสูตรสองจะมีเลขหกสี่หก อย่างนั้นจริงๆเหรอคะอาจารย์จริงค่ะใครมีใครมีมีสูตรงัดขึ้นมาดูเลยค่ะว่าจริงอย่างที่อาจารย์พูดไหมแต่ถ้าเป็นสูตรหนึ่งไม่เข้านะคะ สรุปตรงกันเนาะ ต่อไปอ๋ออ๋ออ๋อ ไม่พูดไม่ได้ อันนี้เข้าไปกี่ป้ายแล้วนะสี่เนาะสี่ป้ายใช่ไหม อาจารย์ก็มึนแล้วนะเนี่ยหนึ่งป้ายสองป้ายสามป้ายสี่ป้าย ป้ายที่ห้าค่ะ ให้มันรู้ไปว่ามันไม่เข้าทุกป้าย เลขอาจารย์เตี๋ยวค่ะ <laughs> เพิ่นขออภัยนะคะอาจารย์เตี๋ยวเนาะพอดีว่า ป้ายไม่มี <laughs> ใช้ป้ายเก่าใช้ป้ายเก่าเนาะก็เป็นเลขเทวดาของอาจารย์เตี๋ยวไปละกันนะคะเพราะว่าทำป้ายไม่ทันอ่าป้ายไม่มีเนาะก็เลยใช้ป้ายอันนี้ไปแทนเนาะเพราะว่ามีกลุ่มของสมาชิกบอกว่าอาจารย์ทำแบบตัวเลขให้เห็นชัดๆหน่อยสิมองไม่รู้เรื่องเลยอ่ะอาจารย์ก็เลยจัดให้สี่หกศูนย์งวดที่แล้วค่ะ ไอ้งวดวันที่สิบหกกันยาเนาะ สี่ สี่หกศูนย์นะคะออกสี่หก สามตัวหกสี่หกนะคะอันนี้เป็นเลขเลขของอาจารย์เตี่ยวเนาะเรามาดูงวดอ๋องวดนี้ยังไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวตามคลิปไปละกันเนาะ ใบห้าแล้วนะใบที่หกค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใบที่หกนะ อ่ะ เลขดับร่างค่ะใบที่หกเนาะเลขดับร่างบอกว่างวดนี้ออกห้าแปดสแกนดูกันค่ะตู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 เอาดับอยู่เอาอยู่อีกแล้ว นะคะใบที่หกนี่วางลงอ้าวลืมโชว์ค่ะลืมโชว์ เนาะ ใครคิดว่าอาจารย์มุสาปรับแต่งป้ายก็ถอยคลิปไปดูได้นะคะเพราะลงก่อนหวยออกนานมากนะคะแล้วก็ งวดของวันเลขดับบนค่ะ งวดเลขดับบนงวดนี้ออกหกสี่หกสแกนดูกันนะคะตุ๊ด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 นั่นดับเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะคะก็ป้ายที่ เมื่อกี้หกเนาะป้ายที่เจ็ด ฮ่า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 นะคะป้าปูมใจหนักหนา อ่ะต่อมาค่ะอ๋อเราลืมโชว์ให้ดูเนาะ นะคะมาดูงวดของวันที่หนึ่งกตุลาคมค่ะหนึ่งตุลาเนาะ หนึ่งตุลาคมนะคะอาจารย์ให้ดับคือแปดเจ็ดหนึ่งสองหนึ่งสี่แปดหนึ่งศูนย์ห้าสี่ห้าสองสามสามเก้าแปดสี่สามหนึ่งเก้าสี่แล้วก็เก้าเก้าค่ะอ่า เนาะแคปหน้าจอไว้นะคะหนึ่งสองสามแคปเจอ หนึ่งสองสามแคปเจอหนึ่งสองสามแคปเจอโอเคน่าจะทันเนาะขออนุญาตวาง ขออนุญาตวางนะคะ เนาะแล้วก็ งวดนี้ วี พี เต็มเต็มสี่หกนะคะก็ยินดีด้วยทั้งปฏิทินทั้งเลขเด็ดทั้งทุกอย่างเลยเข้าหมดทุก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 คลิปนี้ทุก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 คลิปนี่นะคะดังนั้นเนี่ย สำหรับคนที่สนใจอยากจะเข้า วี พี อาจารย์ต่ายนะคะเพียงแค่บูชาหินหนึ่งเส้นนะคะอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีเหตุผลของไหมเศรษฐีเพราะว่ามันมีตัวเลขขึ้นถ้าเราเข้ากรรมฐานมันจะเลขขึ้นแล้วเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็หิน <coughs> เป็นลักษณะเคสเหมือน เอ่ออะไรอะ ขุดต้นกล้วยอะไรอย่างเงี้ยต้นตะเคียนอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์เดียวกันนะคะประมาณนั้นแล้วก็หยกน้ำผึ้งนะคะ ว่าด้วยการเงินหมุนเวียนนะคะแล้วก็โชคลาภเนาะแล้วก็หินถูกหวยค่ะว่าด้วยการเร่งเรื่องของการถูกหวยแล้วก็เรื่องหินดูดซับคือดูดโชคลาภการเงินการทองเนาะแล้วก็ Tiger Eye ว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและโชคลาภนะคะแล้วก็ หินเปลี่ยนสีค่ะจะมีโชคลาภเมื่อไหร่มันจะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูหรือสีแดงนะคะจะบอกได้ว่าเล่นจัดหนักจัดหนักเนาะประมาณนี้นะคะแล้วก็วันนี้ก็มั่นใจหลายท่านเลยนะคะที่รวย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 ไปกับอาจารย์ต่ายค่ะก็ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็ใช้คลิป อ่ะลืมอธิบายค่ะหนึ่งเส้นจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายห้างวดได้ส่วนลดอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้สูตรหนึ่งฟรีหนึ่งสูตรค่ะแต่ถ้าสามเส้นนะคะจะได้ วี พี ของอาจารย์ต่ายยี่สิบงวดได้ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ได้ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองค่ะนะคะประมาณนี้เลยเนาะนะคะโอเคก็อาจจะใช้เวลาเยอะแล้วนะคะอ๋อมีนิดนึงค่ะมีสมาชิกบอกว่าอาจารย์หาคลิปอาจารย์ไม่เจอนะคะ บางท่านกดติดตามไม่ได้บางท่านกดติดตามหรือ subscribe ไม่ได้นะคะเพราะจะต้องเข้าไปเขาเรียกว่าอะไรอะ ลงลงอีเมลอะค่ะเข้าใจว่า ผู้มีอายุหน่อยก็อาจจะ ทำไม่ได้เนาะคะหรือสมัครอีเมลไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำเอาไปให้ลูกหลานทำให้หรือข้างบ้านทำให้ก็ได้นะคะแล้วก็กดติดตามกด subscribe และทุกครั้งที่ชมคลิปกดไลค์เข้าไปร่วมด้วยนะคะเพราะว่ามันจะทำให้เด้งขึ้นมาบอกว่าฉันอยู่นี่นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะไม่งั้นท่านก็บอกอาจารย์ลงคลิปเลขเด่นเด่นบนเด่นล่างเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหลงคลิปแรกเลยค่ะ คลิปแรกเลยค่ะนะคะแล้วลงนานแล้วค่ะนะประมาณนี้เนาะก็อยากให้กดนะคะเพราะว่าพอหลายๆคนเข้าถามแสดงว่าหลายคนมองไม่เห็นแล้วตอนเนี้ยเอ่อ YouTube ทำอะไรแปลกๆก็คือทำให้มองไม่เห็นเออก็มีด้วยนะ จริงนะคะก็เป็นสิ่งที่เราบอกไม่ได้เนาะก็ยังไงก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่ระฆังสองขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเข้าไปร่วมด้วยนะคะจะได้เจอ กันเลยกันเนาะวันนี้พูดเยอะละอาจจะ เจ็บคอ นั่นนะคะก็ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ปรารถนาอย่างยิ่งยวดว่าให้ทุกคน รวยรวยรวยกันทุกคนค่ะและที่สำคัญก็ขอให้มีโชคลาภมีการเงินที่ดีรวยรวยนะคะวันนี้สวีดัสสวัสดีค่ะ